สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ ออฟและคราฟในชุดนะ ก็คือไอ้ทำคลิปอะไรนะ เกี่ยวกับว่าถ้าผมใส่ของสายนี้สายเนี้ย ผมใส่ของอ่ะ แล้วผมจะเลือกยังไง เลือกใส่อะไร แต่ทีนี้มีคนเม้นว่า คือเขาเป็นมือใหม่อ่ะ แล้วเขาไม่รู้ว่าคราฟเป็นยังไง แบบว่าคราฟหรือออฟอ่ะคืออะไร มันทำให้เขางง อ่ะ ทีนี้ผมก็จะอธิบายก่อน ก่อนอื่นคราฟนะ คราฟที่ผมเรียกว่าคราฟก็คือเนี่ยคุณเห็นชื่อไอเทมไหมที่มันเป็นสีม่วงเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเป็นชุดที่ใส่ อันนี้เป็นชุดแจกนะ อ่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ปึ๊บ อ่ะ ก่อนอื่นดูนะ มันจะมีแบบชุดอย่างเงี้ยเป็นสีม่วงนะ ชื่อสีม่วง อันนี้เป็นชื่อสีเขียว อ่ะ ตีไปสองอย่าง อ่ะ เดี๋ยวหาสีฟ้าให้ดูก่อน สีฟ้า สีฟ้า อ่ะ อย่างนี้ อย่างนี้คือสีฟ้า อ่ะ ทีนี้มันแตกต่างกันยังไง ก็คือมันก็เป็นเหมือนระดับขั้นของความสามารถของชุดอะครับ ก็คือเรียกว่าคราฟ อย่างเงี้ยคือคราฟ คราฟ คราฟแมน สีเขียว ก็เนี่ยเป็นสีเขียว ถ้าเป็นภาษา ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยมันจะเขียนว่าคราฟแมน ก็คือเป็นคราฟแมน สีเขียว แต่ส่วนพวกเนี้ยเป็นคราฟ เป็นคราฟสีส้มเอ้ย เป็นคราฟสีม่วง แต่ไม่ได้ชื่อว่าคราฟแมนนะ ก็มันจะมีหลายคราฟนะ แต่สีมัน สีมันก็แค่บ่งบอกถึงระดับอะ สีม่วงอะคือดีสุด เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือสีชมพู มันจะไม่มีรู เดี๋ยวเรามาไล่กันดีกว่า สีที่กากที่สุดนะ สีขาว อันนี้เดี๋ยวเราเอาจะอธิบายเรื่องคราฟก่อนนะ สีขาว ตัวอย่างก็อย่างเช่นของจาก เอ็น พี ซี เนี่ย ชื่อสีขาว คือจะไม่มีสถานะอะไรเลย นอกจากพลังพื้นฐานของอาวุธเนี่ยที่จะบวกให้เรา ต่อมา ต่อมาตามด้วยสี สีฟ้า สีฟ้าก่อน ตามด้วยสีฟ้า ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่ไม่มีคราฟอะไรนะ แบบไม่มีความสามารถเพิ่มเติม แต่จะมีรูมาให้ หนึ่งหรือสองรู ถ้าเป็นชุดสีฟ้านะ จะมีหนึ่งหรือสองรู ต่อมา อ่ะ ต่อมา มันจะเป็นสีเขียว มันจะมีสีเขียวสองแบบ ในนี้ไม่น่าจะมีให้ดู แต่คือสีเขียวจะมีสองแบบ คือจะมีสีเขียวแบบเนี้ย สีเข้มๆหน่อย มันจะมีรู กับอีกอันนึงจะเป็นสีเขียวแต่อ่อนกว่านี้นะ อ่อนกว่านี้ออกเรืองๆแสงหน่อย มันจะมีแต่เนี่ยสถานะตรงนี้ไม่มีรู มันจะค่าสถานะมันจะ drop จากสีม่วงที่เป็นขั้นสูงสุดอะลงมาครึ่งหนึ่ง อย่างปกติมันจะต้องบวกเนี่ย critical damage สิบสอง ใช่ไหม อาวุธขั้นเนี้ย แต่พอเป็นสีเขียวอะมันก็ drop ลงมาครึ่งหนึ่ง ก็เหลือเป็นแค่ critical damage หก ต่อมาก็จะเป็นสีเขียวของ Craftsman สีเขียวของ Craftsman จะได้มาสีเนี้ยไอ้ที่สีเหลืองอ่อนๆแต่ไม่เรืองแสงเนี่ย มันจะได้จากการ craft เท่านั้น การ craft ก็เดี๋ยวถ้าสงสัยก็ดูคลิปเก่าผมเคยทำไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีหนึ่งรูหรือสองรูแล้วแต่ว่าเราจะ craft ได้อะไรหรืออาจจะไม่ติด ต่อมาก็จะเป็นสีม่วงเรืองแสงแบบนี้เนี่ยออกสีเลื่อมๆอ่ะเหมือนสีชมพูอะไรเงี้ย มันมันก็จะไม่มีรูนะ แต่ option มันก็จะตัน option อ่ะแบบถ้าเป็นดีๆหน่อยเดี๋ยวดูก่อนมีไหมอืม ไม่มีให้ดูอ่ะ ไม่มีให้ดู อ่ะ อ่ะตีไปอย่างนี้ก็ได้ สมมุติถ้าเกิดอันเนี้ย อันเนี้ยมันเขียนว่า drop อัตรา drop ของหนึ่งสล็อตเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ก็คือมันเนี่ยคือสูงสุดแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าเกิดสถานะเนี้ยแต่ชื่อเป็นสีเขียวอ่ะ มันจะเหลือ drop หนึ่งสล็อต อ่า บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อารมณ์ อารมณ์ประมาณเนี้ยแบบหายไปครึ่งหนึ่ง แต่สีม่วง เอ้ย ไอสีม่วงชมพูชมพูเนี่ย มันก็คือสูงสุดแล้วแต่มันไม่มีรูให้ แต่ถ้าเป็นสีม่วงเข้ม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 นะ อย่างเนี้ยทึบๆหน่อยเนี่ย ก็เนี่ยบวกสองรู เอ้ยเนี่ยมันมีสองรูมาให้เห็นไหม มันจะมีรูให้ แล้วก็มี craft เนี่ย craft craft มันอาจจะชื่อสีเหมือนกับชื่อตรงอะ ชื่ออาวุธอะ สีจะเหมือนกัน พอเป็นสีเข้มๆเนี่ยก็จะมีรูหรือสองรู แล้วแต่มันสุ่ม drop ต่อมาขั้นสุดท้ายมันเป็น Craftsman Craftsman แบบ อ๋อ เขาเรียกว่า Master Craftsman อะ เดี๋ยวต้องหาขั้นสูงๆ จะมีคนขายอยู่ แพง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  อ่ะ อ่ะ ก่อนอื่น ไล่จากสีม่วงเมื่อกี้มาแล้วนะ ต่อมาก็เป็น Craftsman สีทอง สีเหลืองอะไม่ใช่สีทอง อ่า Craftsman อันเนี้ยมันดีตรงที่ว่าถ้าของสีม่วงอะ หรือของอะไรต่างๆอ่ะ ที่มันไม่ใช่สีฟ้าหรือสีเหลืองเนี่ยนะ เมื่อใส่ตัวละครไปแล้ว เอ้ย สีขาว สีฟ้า สีเหลืองเนี่ย เมื่อใส่ตัวละครแล้วอ่ะ มันถอดได้ ถอดขายได้ตลอดเวลา โดยไม่ผูกมัดตัวละคร ถ้าเกิดเป็นสีเขียว สีม่วงชมพู หรือว่าสีม่วงเข้มอะไรเงี้ย ถ้ากดใส่ตัวละครแล้วอ่ะ ก่อนจะใส่มันจะมีขึ้นเตือนว่ามันจะผูกมัดตัวละครใช่ไหม จะทำให้แลกเปลี่ยนไม่ได้ อันนั้นคือข้อเสียของชุดสีม่วงนะ พวกสีม่วงสีเขียวอ่ะ แต่ข้อดีของชุดสีเหลืองเนี่ย คือสถานะอันเนี้ยมันบวกเยอะกว่าสีม่วงธรรมดาหน่อยหนึ่ง ตรงที่เนี่ยมันจะมี add damage เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบ ประมาณนี้ แล้วก็จะสุ่มหนึ่งรูหรือสองรูนะ ได้จากการคราฟเท่านั้น แล้วก็คือมันสามารถถอดถอดใส่ถอดขายได้เลย แบบไม่ต้องใช้ อ่า หินในการผนึกมันอะ อ่ะ แล้วทีนี้ อ่ะ อันนี้เริ่มต่อมาด้วย Craftman สีเหลืองแล้วนะ ต่อมาต้องใช้ Craftman สีเหลืองเพื่อ craft เป็นสีม่วง แต่ไม่รู้จะมีขายให้ดูไหม เดี๋ยวก่อน ราคาสูงสุด ราคาสูงสุด ปุ๊บ อ่ะ อ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ทุกคนเห็นไหม มันจะสีม่วงเข้มๆเหมือนกัน แต่ว่าสถานะ craft ตรงเนี้ยมันมีสามบรรทัด นี่คือ Master Craftman นะ ราคาก็จะแพงมาก อ่ะ มันก็จะหนึ่งรูหรือสองรูเหมือนกัน อย่างหนึ่งรูก็จะราคาถูก ถ้าสองรูก็จะแพงอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ ต่อมาที่ option เรียกว่าที่ผมบอกว่า craft craft เอ็ม เจ็ด ออฟ เลือดอะไรเงี้ยคืออะไร อ่ะดู craft ก็คือชื่อสีชื่อสีของชุดเนี่ย สีม่วงใช่ไหม craft มันก็คือเนี่ย ตัวหนังสือสีม่วง ตัวหนังสือสีม่วง ก็อันเนี้ย เอ็ม เจ็ด อ เอ็ม เจ็ด ก็คือเพิ่ม แอม ทั้ง magic และ สอสอด ก็คือของกายภาพอะ ทั้งบวกทั้งสองอย่างอะบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วทีนี้สีฟ้าฟ้านี่คืออะไร สีฟ้าฟ้าก็คือเนี่ยครับ ในรูเนี่ย ออฟเลือดสองรู คือ option อ่ะจะเป็นชื่อสีฟ้าเสมอ ถ้าอยู่ในชุดอะนะ ในตรงอื่นส่วนอื่นผมไม่แน่ใจ ผมไม่อยาก พูดถึงมันเดี๋ยวมันผิดพลาด อ่ะ อย่างอันนี้ก็เห็นไหม craft สีม่วงก็คือนี่สีม่วงตรงนี้ นี่คือ craft มันนะ ชื่อ craft จะสีเดียวกับสีชื่อของชุดตลอด ก็คือบวก แปดเปอร์เซ็นต์ บวก critical rate แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เนี่ย ใน ใน ในรูเนี่ยคือ critical damage นะ ก็สองรูก็เป็น critical damage ยี่สิบแปด เนี่ย critical damage ยี่สิบแปด แต่ชื่อก็จะเป็นสีฟ้าใช่ไหม สีมันจะแยกกันให้เราสังเกตง่ายๆ แล้วต่อมา เนี่ยเห็นไหม ถุงมือแอม แต่ว่าผมไม่ได้ออฟ มันก็ไม่มีสีฟ้าเนี่ย มันก็ไม่มีชื่อสีฟ้ามา เพราะผมยังไม่ได้ออฟในรู รองเท้าก็เหมือนกันเนี่ย เห็นไหม มีหนึ่งรู มีสองรู มันแล้วแต่ว่ามันจะ drop ในดันมาให้เราแบบไหนนะ แต่ของพวกนี้เมื่อซื้อเมื่อใส่แล้วอ่ะ มันจะ มันจะขายไม่ได้เนี่ย อย่างเนี้ย ผมซื้อมาแล้วนะ ผมใส่ไปแล้ว ผมใส่ไปแล้ว แต่ผมจะขายไม่ได้ เนี่ย ผมขายไม่ได้ มันจะขึ้นสีเทาอย่างนี้ อ่า ต่อมา ยังไงอีก อะไรอีกดี ก็ เนี่ย ดูอาวุธ อันเนี้ยขายได้นะ เพิ่งผมใส่แล้วอ่ะ มันเป็นของ Craftman ไง มันเป็นสีเขียวแบบเนี้ยมันขายได้ ถ้าของ Craftman อ่ะ ถ้าไม่ใช่สีม่วงนะ มันจะไม่ผูกมัดตัวละคร เนี่ย ขายได้ต่อเลย ไม่ต้องผนึก ส่วน ส่วนสีเขียวธรรมดาผมรู้สึกว่ามันจะผูกมั้ง อะไรที่มันแบบเมื่อซื้อมาแล้ว จะกดใส่ปึ๊บ มันจะขึ้นเตือนหน้าต่างมาอะไรงั้นอ่ะ คือมันผูกมัดตัวละคร แล้วเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อืม อ่ะ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะ ว่าอย่างตอนที่ผมอธิบายของเวทอ่ะ อ่า ในคลิป อ่า วิสาดอ่ะ เพราะว่าผมจะเลือกสายอะไร แต่ในนี้ผมจะเป็นอาวุธ Critical Damage สองอันนะ เพราะว่า Critical Rate มันแพง ไม่มีตังค์ซื้อ ส่วนใหญ่ก็ของแจก อ่ะ เริ่ม ตอนแรกผมจะไล่ประดับก่อนใช่ไหม อ่ะ ก่อนอื่น สายเวทไม่มี skill ช่วยเหลือในด้าน Critical Rate หรือ Critical Damage อืม อันนี้ผมมี อ่ะ ตอนแรกเราเริ่มต้นด้วย ห้า ใช่ไหม Critical Rate อ่ะ อ่ะ ผมมีแหวนเนี่ย แหวน แปดห้าหนึ่ง วง Critical Rate บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีแหวน Critical Rate บวกหนึ่ง คือผมไม่มีบวกสองไง ไม่มีตังค์ ก็บวกหนึ่ง ก็เป็นบวกอีกสิบ ก็กลายเป็น สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วต่อมาผมก็มีแหวนอีกวงหนึ่ง บวกหนึ่งเหมือนกัน บวก Critical Rate อีกสิบ แต่ทีนี้ด้วยความที่เนี่ย ตอนแรกมัน สามสิบ นะ สิบห้า ยี่สิบห้า ต้องก็กลายเป็น สามสิบห้า ใช่ไหม แต่ทีนี้มันก็จะหายไป สาม เพราะว่ามันสูงสุดได้แค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไง มันสูงสุดได้แค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เดี๋ยวผมขอถอดหัวเลทออกไป แหวนเลทออก ห้าเปอร์เซ็นต์ ยัง อ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เนี่ย เดี๋ยวดู ผมใส่ไปปุ๊บ หนึ่งวง เป็น ยี่สิบ อีกหนึ่งวง เป็น สามสิบ แล้วอีกหนึ่งวง มันจะเป็น สามสิบเจ็ด มั้ง อ่ะ สามสิบเจ็ด เพราะอะไร เพราะว่าที่ผมบอกอ่ะ อ่า เครื่องประดับอ่ะ มันจะให้สูงสุดได้แค่ เอ้ย เครื่องประดับแหวนอ่ะ มันจะให้ Critical Rate สูงสุดได้ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วเลื่อนเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอนเลเวล สองร้อย ทำ หลังทำ quest เสร็จแล้วอ่ะ ก็คือตอนเนี้ยมัน สามสิบห้า ไง แต่ว่าผมก็รับความสามารถมันมาได้แค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้ Critical Rate ของผมอ่ะ มีแค่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เต็ม ห้าสิบ ผมเลยใส่หัว rate ไปเนี่ย ผมก็จะเลือก อ่ะ หลังจากไล่ประดับเสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะ ใส่แหวน Critical Damage ไป แล้วก็หลังจากไล่ประดับเสร็จแล้วอ่ะ ผมก็มาไล่ที่หัวต่อ หัวผมก็เลยเลือกเป็นหัว หัว Critical Rate เนี่ย หัว Critical Rate แล้วก็ Off Critical Damage ตามที่เคยทำคลิปไป ผมก็จะมี Critical Rate อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเอามาใส่ใน ไม่ต้องเอาอาวุธก็ได้ เพราะว่าถ้าเอาอาวุธอะเราจะได้อีก แปด ใช่ไหม ทำให้ Critical Rate ของเราอะมันเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่เรามีเต็มเพดานแค่ ห้าสิบอะ ทำให้มันก็เสียอีก สามเปอร์เซ็นต์ อะ ผมเลยไปใส่เป็น Critical Damage ไปเลย ก็เลยได้เป็นเนี่ยอาวุธ Critical Damage สองข้าง แต่ไม่มีตังค์ซื้อคราฟม่วงนะ ก็เลยได้แค่แบบคราฟแมนสีเขียวมาใส่เล่นๆอะ แต่ยังไม่ได้ออฟเลย ไม่มีตังค์ออฟมันแพง แล้วก็ชุด ผมก็ใส่เป็นเนี่ย แอมเจ็ด ถุงมือ แอมเจ็ด รองเท้า แอมเจ็ด ถ้าผมออฟ รองเท้าผมก็จะออฟเป็นเลือด เสื้อก็เป็นเลือด เห็นไหมที่มันแจกมา ส่วนถุงมือผมจะออฟเป็นพลังโจมตี แต่ผมยังไม่มีตังออฟ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนประดับผมก็ใส่เนี่ยเป็นแวมไพร์บวกสามไว้ดูดเลือด แล้วก็อันนี้มันแจกมา ผมก็จะปกติผมก็จะใส่อันเนี้ยหนึ่งอันใช่ไหม เดี๋ยวก่อน ปกติผมจะใส่แบบนี้ ปึ๊บ นี่ละ เวลาเราใส่เราต้องเลือกฝั่งด้วยนะมันเนี่ย หนึ่ง สอง เนี่ย ปึ๊บ แล้วก็ อีกอันอยู่ไหนอยู่นี่ นี่ปกติผมจะใส่แบบนี้ ก็คือเนี่ย ของที่ drop จาก มอน มอนทั่วไปอ่ะ ไอมอนตรงเนี้ย มุมบน อ่า ตรงเนี้ย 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 มุมบนอะไรนะ มุมบนซ้ายอ่ะ ของ map Body Eye อ่ะ ผมจะใส่ ตอนแรกผมจะใส่ ใส่แบบเนี้ย อย่างละสองอัน แต่ตอนเนี้ยพอเลเวลร้อยอ่ะ มันก็จะแจกไอ้นี่มาให้เราเนี่ย ตุ้มหูกับกำไลดูดเลือดเนี่ย ดูดเลือด สองเปอร์เซ็นต์ กับ อ่า ดูดเลือด per hit บวกสิบห้าเนี่ย ถ้าขั้น ขั้นธรรมดานี้มันก็บวกสิบห้าใช่ไหม แต่อันนี้มันจะบวกเลือดมาให้เราสิบ ซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างหรอก แต่ที่แตกต่างก็คือกำไลเนี่ย ได้ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็จะทำให้ผมมีสถานะดูดเลือดประมาณนี้ เนี่ย บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันมาจากบอร์ด เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมถอดบอร์ดก่อน ปึ๊บ โอเค น่าจะได้แล้ว น่าจะตรงละ อันเนี้ย ผมก็จะมีดูดเลือด สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แล้วก็เนี่ย แปดสิบหก จริงๆมันไม่ถึงหรอก มันต้องเป็น สี่สิบ มา มันต้องเป็น สามเปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดสิบ per hit อ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันได้มาจาก อุปกรณ์ส่วนไหนในที่ใส่ตอนนี้บ้าง อ่ะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ของที่ผมใส่อ่ะ ถ้าผม เล่นเซิร์ฟไทยผมก็ใส่แบบนี้แหละ ถ้ามันไม่มีของแจกดีๆมาให้ใส่อ่ะนะ ผมก็จะใส่เนี่ยสร้อยแวม แล้วก็สถานะของชุดคราฟต่างๆอ่ะ ผมก็จะใส่ตามที่ผมอธิบายไปทุกคลิปเลย ผมจะใส่แบบนั้นแหละ แล้วก็จะมีสร้อยเพนอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าผมเอาไปขายแล้ว เอาไปขายเอาตังมาซื้อของใส่ สร้อยเพนก็คืออันนี้ พอดีมันคราฟติดบวกสี่มาก็เลยขายทิ้งไปเลย สร้อยเพนก็คืออันนี้ นี่มันจะบวกเนี่ย มันจะบวก Critical Damage แล้วก็ Max Critical Rate หนึ่ง แต่ถ้าเป็นบวกสามมันจะไม่มี Critical Damage นะ มันจะเป็น Critical Max Critical Rate บวก สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดทุกคนคราฟ คราฟไปเนี่ย เดี๋ยวเรามาคราฟเล่นระหว่างนี้ดีกว่า ระหว่างรอ ไม่รู้จะคราฟติดไหมนะ มันก็ค่อนข้างแพงอะ ต้นทุนมันอะ แต่ว่าถ้าติดมันก็มีราคานะ เดี๋ยวก่อน แต่คราฟแค่นิดเดียวแหละ ไม่รู้จะติดไหม เดี๋ยวเดี๋ยว สักสิบอัน เอ้ย ย่อยทำไมไม่ได้ มัน อ๋อ เออ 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 ได้ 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 เบอร์ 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 อ่ะ แล้วก็ต้องไปซื้อสี ไปซื้อสีนี่ ไปซื้อ อ่ะ ขายออก เอามา ไปซื้อสี สีไหนวะ สี สีเวลสี่ จริงๆผมก็ซื้อในนี้ได้ผมลืมไป มันไม่แพง เจเวล อยู่ไหนวะ นี่ไง เลเวลสี่ เอาเป็นตังก่อน โอ้ มันขายกันเป็นชุดเลยอะ อันละ อันละเก้าหมื่น แต่ว่า ไม่มีตังอะ ตังงก งก งกอยู่ไม่มีตัง โห สามแสนไม่เอา ไม่ทับ ไม่คราฟแล้ว <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อ มันเปลืองตังค์ มันไม่ได้ใช้ โอเค สวัสดีครับ